นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด -19 ใน 4 จังหวัดชายแดนใต้และมีความห่วงใยยอดผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นโดยย้ำให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ส่วนบุคคลแบบครอบจักรวาลอย่างเคร่งครัด งดการรวมกลุ่มหรือจัดกิจกรรมที่ไม่จำเป็นเพื่อลดการติดแพร่เชื้อภายในครอบครัว นอกจากนี้ยังขอความร่วมมือกิจการร้านค้าตลาดชุมชนต่างๆยกระดับความปลอดภัยกิจการกิจกรรมตามมาตรการโควิด -19 Free Setting ด้วยทั้งนี้นายกรัฐมนตรียังสั่งการเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจคุมเข้มสถานบริการผับคาราโอเกะที่ฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินหากพบลักลอบเปิดให้บริการหรือจำหน่ายสุราจะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาด นายกรัฐมนตรียังเร่งให้มีการกระจายการฉีดวัคซีนโควิด -19 และชุดตรวจ ATK เวชภัณฑ์และยาพร้อมแต่งตั้งพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้อำนวยการศูนย์บูรณาการแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสบคส่วนหน้า โดยให้บูรณาการทำงานกับคณะกรรมการโรคติดต่อระดับจังหวัดเพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการควบคุมให้เข้มข้นยิ่งขึ้นรวมทั้งการล็อกดาวน์พื้นที่บางส่วนเพื่อเร่งควบคุมการแพร่ระบาดโดยเร็ว